ผมน้าเจ๋งครับหรือลองดูอีกที ลองดูฝั่งนี้ ลองสูบน้ำ เฮ้ยอะไรปลาท่อเนี่ย โอ้ยปลาช่อนตัวเริ่มเลยเฮ้ย ลอยลงไปแล้ว ยิ่งใหญ่เลย เนี่ยมันลอยขึ้นมาตรงนี้เนี่ย โอ้โหเป็นโล เฮ้ยกัดอีกแล้วโอ้ย สองตัวเลยทีเดียวอ่ะ อือหือใสสวยอีก สองตัวเลยทีเดียวกันเลย กบยางแก้คันจิ๋ว วัดเทวะตรงนี้วะ ซัดอีกแล้ว ตัวที่สองครับผมสุดยอดมากครับโอ้โหปลาหลายตัวมากเลยโอเคครับผม ว้าวนี่ไซส์สวยด้วย